ยั่วตีนขนาดนี้แล้วยังไม่ออกอีก สตีเฟน
เบขอเบบี้ชักแบบเมทัลนี่
อะไร Baby
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยของจริง
ดับไฟเลยเพื่อน
เจอ demon น่ะดุจริง
มากาเลต
ฮะ
อ้าวไม่ใช่มาการเรต
เฮียสตีเวนทอมสันโอเค
โอเค
ถ่ายรูปผี EMF motion
เบเกือบแล้ว
ไป
ไอ้รูป P EMF motion เอา motion มาละ
กูเกือบกดออกแล้วเนี่ย แม่งชอบล็อกประตูขัง
เบมึงกลัวอะไรกับหมากะเลนั่งหนาวะ
กูไม่ได้กลัวกูแค่ระแวง
กูแค่ระแวงได้ยินไหมกูไม่ได้กลัวกูแค่ระแวง
ตัดปัญหาด้วยการไม่เล่นแม่ง
เฮ้ย thermo ถือว่าหมดปะเนี่ย
จบ
โน้ตไม่ได้เอามา
ถือมาแล้วถือมาแล้ว
เออแต่ผีโทมัสตระกูลโทมัสแม่งดุจริง
ตระกูลโทมัสแม่งตายเฮี้ยนสงสัยกู
มันชื่อทอมสันอะไร
ไปคุณโนต
ว่าตายยกขวสงสัยกูว่าเราต้องเจอผี ปอแล้วเพื่อน ผีลุงผีลุง มาป่าผีลุง
เย้
เอ้ย
ไฟดับเหรอ
แม่งสับคัทเอาท์
ใช่
เฮ้ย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 อันนี้ของจริงอันนี้ของจริงไอ้สัตว์
เฮ้ยของจริงของจริง
ไอเบ
เบย์อยู่ชั้นไหนอะ
อะไรไม่ใช่กูไม่ใช่กู
คุณโน้ตเราอยู่นี่ก่อน
ไม่อันนี้มันสับ
คุณโน้ตเราเปิดประตูไว้ก่อน
เบย์อยู่ห้องไหนเปียโนเหรอ
กูอยู่โรงรถกูอยู่โรงรถไม่มีคัทเอาท์ในโรงรถ
ตองเข้าไปทำอะไรตอง
ไปกำลังไปหา
ไม่เราเปิดประตูพวกนี้ไว้ก่อนเวลาเราวิ่งเข้าเราจะวิ่งง่าย
โดนสับคัทเอาท์
ไม่มีคัทเอาท์ในโรงรถนะ
โอเค
เชี่ยนี่แม่งมาถึงแม่งสับคัทเอาท์เลย ไอ้เชี่ยชั้นล่างเปิดไม่ได้เออได้แล้วได้แล้ว ออกสิวะ
เสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊กได้เสียงไหม
กูเปิด
ลงมา follow กันหน่อยเร็ว
เสียงอะไรอ่ะ
ประตู จะหาคัทเอาท์เจอละ แม่งมาถึงสับคัทเอาท์ก่อนเลย
ข้างบนไม่มีอุณหภูมินะ
ไอ้เลว
มันกลัวพวกเราขโมยของอะเบ
กระดานโออิจาไม่มี ส่งรถปิดไฟ
อ๋อรถปิดไฟห้องนี้ใช่ไหม
ไอ้เชี่ยรองเท้าสวย
เมื่อกี้เราเดินมาสำรวจห้องนี้เปิดไฟ
เจอ
เฮ้ยตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ห้องนอนห้องนอนห้องนอน3 ขีด
ชั้นบนเหรอ
5 ขีด5 ขีด 5 ขีด
ว่าแล้วเมื่อกี้เราเดิ
ชั้นบน
ชั้นล่างชั้นล่างชั้นล่างเบ้ห้องนอนชั้นล่าง
นไปติด โน้ตเมื่อกี้เรา
ห้องนอนชั้นล่าง
ฝั่งนู้น
โน้ตเห็นใช่ไหมเมื่อกี้เราเดินไปเปิดไฟทั้งห้องอะ แล้วทำไมมาอยู่ห้องนี้วะ
EMF ขั้นที่ 5 นี่มันโปรนะมึงมันโลม อยู่ตรงนี้เหรอแต่อุณหภูมิ
ก็เมื่อกี้กูเดินเข้าไปในห้องนั้นคนเดียว
5 ขีดเบ้
ปกติมากเลย
กูขอรองเท้าก่อนแป๊บนึงกูชอบมาก
เออขโมยรองเท้าดิเอารองเท้าไปขาย
มาละครั้งหนึ่ง
ไอ้กูวางสมุดก่อน
แม็กบุ๊กหยิบไปเพื่อน
ไปละกลัว MacBook กลัวไป MacBook แล้วเร็วๆไปกลัว MacBook แล้ว
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
กูเอาสมุดรายงานมัน
โอเคเพื่อน
ไป
รองเท้าสวยมาก
มันจะได้ไปส่งกันบ้านไม่ได้
พี่มึงไม่มี MacBook เล่นแล้วมึง
โดนครูตี
เอาขึ้นรถละไม่ใช่พรุ่งนี้กูขอ
โกรธกูแน่
โน้ต
หยิบฉวยคนละอย่าง
อะไรจะขนาดนั้นวะ
พรุ่งนี้กูขอ
ไหนๆก็กลับรถแล้วหยิบอะไรติดมือไปหน่อย
ร อบหน้ากูขอรีโมททีวี
มึงดูกูมั่นใจ
ทุกครั้งที่กลับมาที่รถต่อไปนี้วัฒนธรรมของเราคือต้องหยิบของผีมา
อาดิดาส นี่ดูอาดิดาสแน่นอน
อาดิดาสเว้ยเฮ้ยรอบนี้ไอ้โนตชอบขโมยรองเท้า
3 ขีด แน่นอน
นี่กูเอาสมุดมาด้วย
เดี๋ยวกูไปเอาอีกข้างหนึ่งก่อนเดี๋ยวพึ่งใจเย็น แป๊บนึงโน้ตเอา
เนี่ยมุมนี้เลย
ไม่ได้เอากล้องมาโน้ตเอาไฟฉาย UV
เฮ้ย
เอ้ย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 มัน
อะไรอะไรอะไร
ไอ
กระพริบมันกระพริบ
มันกระพริบไฟใส่
มันกระพริบมันกระพริบไฟมันกระพริบไฟ
มันไล่มันไล่มันไล่ไป
มันยัง
มันไล่พวก
งั้นเดี๋ยว
ไม่ได้ไล่
เราจากห้อง
ไปเอากล้องอีกตัวนะ
มันห่วงที่เหรอวะ
ไม่โน้ตมันไล่พวกเราจากห้อง
มันห่วงถิ่นห่วงถิ่น
รอยมือที่หน้าต่างรอยมือที่หน้าต่างตอง
มีรอยนิ้ว
ไอ
สอง
เบ
มือ
เบเอากล้องมาไม่ใช่เหรอ
เบเบมาถ่ายรูปเบ
เอามาเอามา
เออถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
เบไปหน้าต่างด้านขวาหันขวา เห็นไหม
ได้ละ
โอเคเพื่อน
<coughs>
กูได้รองเท้าละแป๊บนึงไปละ
กูกำลังกลับมาเอากล้องอีกตัวไง
ไปแล้วไปแล้วไอ้เบเปิดประตูให้กูด้วยอย่าเพิ่งปิด
อะไร แม่งรู้แม่งรู้ไอ้เหี้ย หวงถิ่นวะ
เดี๋ยวไปเอากล้องเพิ่มกัน
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ผี10จริงนะ
อือฮึ
ไฟกระพริบอ่ะ
มันกระพริบครู
Are you here?
เฮียปะ
Steven Thompson, are you here?
ไอชิวมึงรีบออกมาไหนไม่อยู่ เพื่อนเบย์อะ
Give us a sign.
ไม่อยู่เป็นเพื่อนเบชิว
ออยเบย์อยู่เหรอ
ไอชิวมึงเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยมึงทิ้งกูเหรอไอชิวไอ้
เอาไม่รู้
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไอ
ชิวมึง
นึกว่าไอเบ
ชิว
เกินอ่ะ
ย์ไม่นึกว่าไอเบย์ออกมาแล้ว
ไอสัตว์ออกเหี้ยอะไรอยู่หน้ามึง
โอ้
อย่ามาอ้างไอสัตว์
แป๊บนึงแป๊บนึง
ชิวมั้ง ชิวมันกวนตีนละ อ่ะเข้าไปตั้งกล้อง
เฮ้ยกูไม่รู้จริงอันนี้กูไม่รู้จริง
ไม่รู้เหี้ยอะไรกูนั่งหัวโดอยู่หน้าประตูเนี่ยแทนที่มึงจะอยู่ช่วยเพื่อนเนาะ
โอเคโน้ต success ละ
เฮ้ย
เอ้ย อันนี้ไอชิวเล่นรีโมทไอชิว
ใครเล่นวะ ไอชิ
ไอ้เหี้ยชิ
เล่นรีโมท
วไอสัตว์
วอีกแยะ
ไอชิวอีกแล้วไอชิวอีกแล้วมึงเป็น
มึงเลิกเล่นเหอะรีโมทอ่ะมึงทำตัวมีประโยชน์อย่างอื่นดีกว่าเฮ้ย
ภาระ เป็นภาระอย่างเดียวไม่พอแกล้งเราด้วย
เดี๋ยวปิดไฟนะดู ghost orb กัน
ไปดูกดเอาไป
โอ้รอบนี้โน้ตมันเอาทั้งคู่เลยนี่หว่า
เอากาน้ำมันมา ให้มันแดกน้ำชาไม่ได้
แน่นอนวันนี้โน้ตยกมาทั้งคู่เลย
เหี้ยมึงเอามาครบคู่ไว้รอบนี้
แน่นอน
EMF level 5
EMF level 5เป็นอะไรได้บ้างวะ
เป็น Banshee Revenant สองอย่าง
เกินเป็น EMF 5
Spirit Box ไม่ต้อง test ไม่มีผล <coughs> Ghost Orb Ghost Orb ไม่ต้องหาไม่มีผล
โอเคงั้น
ถ้าเขียนคือ Revenant ถ้าหนาวคือ
จบ
Banshee มีแค่สองอย่าง
เดี๋ยวนะตอนนี้อี
ไม่รู้
ถึงที่อื่นเถอะ
ผีเขาว่าคนตายถ้าเกิดตายที่ไหนมันจะประจำอยู่ที่นั่น
ถ้าตายในห้องน้ำนี่ท้องเสียเหรอ
มาไม่ได้ ตายในห้องน้ำก็คือมึงต้องเป็นผีเฝ้าห้องน้ำเลย
พูดถึงเรื่องห้องน้ำนั้นถึงไอ้ไปเลย เกือบตายในห้องน้ำ
อะไรใครเล่นอะไรเนี่ย
อะไรกูเปิดไฟให้นี่ไง
ได้ยินเสียงล็อกประตู
ล็อกอะไรกูยังไม่ได้ล็อกเลยกูเปิดไฟเพื่อน
กูไม่ได้บอกว่ามึงล็อกกูบอกว่ากูได้ยิน
อ๋อ
ผีอยู่ในห้องน้ำว่ะ กลัวเลย มันเข้าไปห้องนู้นแล้วเหรอ
ห้องนี้อยู่นี่แถวนี้
สมุดไม่เขียน รออุณหภูมิลงให้มันหนาวว่ะดูดิเทอร์โมมิเตอร์เท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย ใครโยนไว้บ้างวะ
16
เฮ้ยเสียงใครเดิน
7
เทอร์โมมิเตอร์เดินเข้าไป
16อยู่เลยอะเบ
แค่16เหรอวะ
ชิวโนว่าต้องปฏิบัติการแล้วล่ะ
เดี๋ยวบทเพลง
แป๊บนึงแป๊บนึง
แป๊บนึง
ไล่คาถาหน่อย
ชิวจัดไป
เอาตั้งกล้องตั้งกล้องอ่ะ
Baby shark จุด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  baby shark จุด
นั่นแหละดีมากเพื่อน
โยตีนโยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเว้ยมาเว้ย
5 ขีด 5 ขีด
5 ขีด เหี้ย Baby Shark ที่ออกจริงสัตว์ขังโคตร
ตรงนี้นี่
ล็อกประตูด้วย
เอ้ย
เล่นประตูเล่นไฟ
ไอชิวมันเดินออกอีกแล้วอะ Baby Shark ก็
ไม่
ชิล
เดินออกไปดู
อยากไปดูกล้องตัวที่กูตั้งไว้ในห้องเก็บของอ่ะ
ไอชิวแม่งเดินออกไปแล้วดูดิ โอ้ยมึงรีบ้เนาะ
โอ มันไม่มี Ghost Orb ไง
Ghost Orb ไม่ต้องหาไม่จำเป็นต้องหาชิวกูก็พูดอยู่
ไปไหนมึงไปไหน
เดินโซโล่เลย
เข้ามายั่วตีนมันในนี้ แล้วถ้าเกิดมันออกมาปุ๊บเราขึ้นเดินขึ้นชั้นสองกัน อ่ะยั่วมันสตีเฟน
โอเค
come out fucker สตีเฟนทอมสัน What does the fuck say?
ดิ้ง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 
แม่งปั่นที่ไหนสตีเฟนทอมสัน
มึงเรียกไม่มาหรอกเมมันไม่ใช่เพลงประจำตัวชิว
Baby Shark
ตึ๊ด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 
Baby Shark
ตึ๊ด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 
Baby Shark Come on
มันอ อกแล้วรอบหนึ่งมันคงไม่ออกซ้ำ
โอมาชัก
โผล่มากูชักนะมึง
ป้าป้าชัก
มันไม่ออกว่ะ
ไปคุณโน้ตมา
ฮึบ
ไหนว่าดุไหนว่า EMF ขั้น5มึงดุร้ายไม่ใช่เหรอมึงต้องโหดเด
กูเอะใจตั้งแต่กูเดินเข้ามาพัดลมเปิดแล้ว
เฮ้ย
นี่ไงเพื่อน 5 แล้วเพื่อน
กูเปล่านะอันนี้กูเปล่านะอันนี้กูเปล่านะ
อันนี้ไม่ใช่มึงนะเบย์
อันนี้ของจริงนี่ของจริงอันนี้ของจริงอันนี้ของจริง
อันนี้ของจริงของจริง
อันนี้ไม่ใช่กูนะ มันหวงถิ่นว่ะ
ไอโฟนมันอยู่กับกูเพื่อน
อีอะไร
มันอาจมีคลิป
อีอะไรหวงถิ่นวะ Revenant เหรอ Revenant กับ Banshee
นั่นนั่นนั่นก็แก๊กก็แก๊ก
ฮัลโหลอันนี้ใช่รูปเมียมึงเปล่า
เออขโมยรูปเมียมันไปดิ ไม่ได้ถ่ายรูปผีสักทีอ่ะ
สตีเฟน where are you Give me a sign
สตีเวยโฮเคน
ฮัลโหล
เดี๋ยวสังเกตได้ว่าไอชิวจะยืนใกล้ทางออกตลอดเวลานะครับ
เฮ้ยอึบปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
<laughs> กระพริบกระพริบไอสัตว์
ใจเย็นใจเย็น
ถ้ามันออกมามันก็จะเดินออกมาจากประตูนั่นแหละ
ปุ๊บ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 
เตรียมถ่าย เสร็จปุ๊บเดินขึ้นชั้นสองนะ ยั่วมันยั่วมัน
กุ๊ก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 
สตีเฟน motherfucker
สตีเฟน fuck you
เฮ้ยไม้กางเขนเด้งเลยเพื่อน
ไม้กางเขนเด้งเหรอ
เออ
เด้งเล่นเล่นกับไม้กางเขนนะแสดงว่าไม่กลัวกางเขน
ใช่
อาจจะไม่ใช่ Banshee
เฮ้ยเขียนสมุดแล้ว
เขียนนะอ้าวกลับเลยเอ้ยเดี๋ยวเราจะกลับทำไมอ่ะ
โอเค ไปดูนิดนึงไปดูนิดนึง
เอาเขียนแล้วเนี่ยไปดูดิคุณโนต
เขียนแล้วก็จะเป็น
ไป
Revenant
เนี่ยเห็นป่ะ
Revenant ก็ เออ
เขียนแล้ววาดรูปวาดรูปดาว5แฉกกับไม้กางเขน
เหลือแค่ถ่ายรูปมันอะ อย่างเดียว
มันอยากได้ไม้กางเขนเพื่อน
เอาไป10 คะแนนเต็ม
สวยครับพี่
Good writing สตีเฟนทอมสันยั่วตีนขนาดนี้แล้วยังไม่ออกอีก สตีเฟน
เบขอ Baby Shark แบบเมทัลนี่
อะไร Baby Shark Baby Shark
เหี้ย
ไอ้เหี้ยของจริง
ดับไฟเลยเพื่อน
แค่ดับไฟแค่ดับไฟอุ้ย Baby Shark ไม่ทันได้ผลวะ
อ๋อ Baby Shark ไม่ทัน
อ๋อเขา
ตัดคันเอาตัดคันเอา
อ๋อผู้ชายแนวนี้โถ่เอ้ย
อ๋อชอบเมทัล
อ๋อชอบเมทัลนะได้เดี๋ยวกูไปร้องบุญเพลง
เออ
บุญเพลงให้ฟัง
ไป
เดี๋ยวกูร้องบุญเพลงให้ฟังเลย
โถ่เอ้ยสายนี้ก็ไม่บอก
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันไม่ได้ตัดคัทเอาท์
อ้าวมันตัดไฟเฉยๆ
คัดเอายังเขียวอยู่ มันดับไฟเฉยๆดับไฟทั้งบ้าน
อ้าว
โอ้
มันหลอกเราลงมาข้างล่างเปล่าแล้วฆ่าทิ้งปิดประตู
เออเนี่ยผีหลอกของจริงเลย
โดนผีหลอก
โอ้ชอบเมทัลก็ไม่บอก
เฮ้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเตรียมถ่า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 ย
เฮ้ยเหี้ย
มา ให้มันออกมาให้มันออกมา
ของจริง
กำลังเดินมา
มันลงมาจากชั้นบนเหรอวะ
ตลกแล้วถ้าลงมาจากชั้นบนอ่ะ
เดี๋ยวหาทางไม่ค่อยๆก่อนข้างหลังมีห้องน้ำนะซ้ายขวา
Steven I'm here. Come get me fucker. เอ้าไม่มา อ่ะเดี๋ยวกูไปล่อให้ Steven come on.
เหมือนมันเดินติด
หักโค้งไม่
เบบี้ชัก
อะเบ
เป็น
เมทัล
ไอ้บนแบง
ไอ้ยำตำนาน
ตำนานชีวิตฆาตกร
นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วเบ
เฮียมาแล้วไอ้สัตว์ เย้ยโดนกู
เฮ้ยเอ้ามีใครโดน
ไอ้เฮียเฮ้ยไม่เร็วจังวะ
เอ้า
สงสัยจะชอบไอ้บุญเพ็งว่ะ
โอ้สวัสดี
นี่ไงมาเป็นตัวเลยเพื่อน
ตาย
เฮ้ยถ่ายรูปได้ถ่ายรูปได้ go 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 go
ถ่ายติดป่ะ
ถ่ายรูปเบไปด้วยถ่ายรูป
ติด
ไปละ
เบไปด้วย
กูเดินสวนกันมาละ
กูถ่ายติดแล้วกูก็ตายเลยไอ้เชี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรสนุกดีปะ
มันชอบมึงมากเลยเนี่ย
<laughs> ถ่ายศพให้กูด้วย
อ๋อ
เดินมา
สายเมทัลก็ไม่บอก
ขอลายเซ็นถึงที่เลย
โอ้
โถ
เออสาย
แม่งสายเมทัล
เอ้ย
เมทัลนี่
มันออกมิดบิงฟึบเข้าหาตัว
เชี่ย
เฮ้ยแต่ผีรอบนี้แปลกกว่าเดิมนะ
เบเลยอ่ะ
เร็วนั้นเร็วมาก
มาตัวใหม่มาตัวใหม่
เร็วมากเลย
เออ
เฮ้ยแต่รูปน่าจะชัดอ่ะเพราะตอนบีบคอยเบต๋องน่าจะเห็นตัวเต็มๆอ่ะ
เออมึงถ่ายไว้อย่างนั้นนะสวยปะ
ไป
เรื่องเงินกูไม่เกี่ยงแล้วตอนนี้ช่างแม่งกูเอาสนุกอย่างเดียว
ออกรถ
เมทัลเป็นอย่างอ๋อต้องใส่
<laughs> กูเล่นเอามันอย่างเดียว
อ๋อสายเมทัลก็ไม่บอกปะโถ
ชอบไอ้นี่เบ
สายเมทัลก็ไม่บอก
คุณเพ็งหีบเหล็ก
แม่งชอบบุญเพลงหีบเหล็กไว้ชอบเมทัล
แต่ตอนแรกกูหัวใจเต้นนะตึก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 
Revenant จริงด้วย motion sensor ถ่ายรูปผี EMF reader
โอเครับทราบครับผม
ซูซานบราวน์ ตอบสนองคนเดียว
อะไรเบา
ซูซานบราวน์
ไป
ๆซูซาน
go go คุณโนต
แสดงว่าซูซานคนนี้ผอมมากตัวไม่หนักเพราะว่าซูซานเบา
ซูซานเบา
อ้าวยัดเป็ดกูลืมไฟฉายกูบอกไปอย่างดีเลย
ไป ไอคนนำแม่งลืมของ
ไป
ไปเหมือนเดิมขโมยของเพื่อยั่วโมโหมัน
เอา นึกว่าไปจะไปปราบผีเหรอเพื่อนเรามาขโมยแล้วใช่ไหม
เอามาโยนทิ้งไว้หน้าบ้าน quest หลักเราคือมาขโมย
จากเปลี่ยนจากทีมปลุกผีเป็นทีมปล้นผีแล้วใช่ไหม
quest หลักคือเรามาขโมยแต่ปราบผีคือ
ไปคุณโน้ตเราที่เดิมชั้นสอง
quest รอง
ครับผม
งานรองคือปล้น งานหลักคือ ขโมย อ่ะก็เหมือนเดิมนี่หว่า
งานรองปล้นงานหลักคือขโมย
เฮ้ย ไปเจอแล้ว
กระดูก กินเลยตองแฮะ
ตะปู
มาถึงเจอกระโปกเลย
เฮ้ยไม่ได้ยังไม่เห็นยังเอ้ยยังไม่หิวยังไม่เห็น
เบเข้าครัวเหรอ
ห้องโถงไม่ต้องปิดก็ได้เฮ้ย5 องศา
ห้าที่ไหน
ชั้นล่างเหรอเบ
ชั้นล่างชั้นล่าง
ห้องโถงปะ
ห้อง living room อ่ะ
living room โอเค
ห้องโถง
living room อีกแล้ว living room อีก
ห้องที่
ได้
แล้ว
เราเจออี
ครับกำลังไป
แล้วทำไมเบห้ากู
ตัวเดิมอ่ะ
ครับผม
มึงไม่ต้องไปไหนไกลเลยเว้ยที่เดิมที่เราเจอผีเด็กเลยเนี่ย4
ไม่ห้าวะ ตีแล้ว
เออ
องศา มึงไปไหนไกลกันเนี่ยฮะ เย้ยเหี้ย
เฮ้ย
แค่ พ่อมึงไอสัตว์ปิดประตูแห่เสียใจด้วยมึงอยู่กันสี่คนเว้ย
ปิดประตูแห่อีกแล้วไอ้เบ
มึงเล่นเป็นหมู่คณะเลยนะ
5ขีด EMF 5 EMF 5หน้าบ้านเลย
มึงได้ยินคนเดียวเหรอ
พูดดิพูดดิ
ไอ้คนเดียวเชี่ยเลยอะกูก็ได้ยิน
แม่งรอดทั้งคณะเลยอ่ะ
Give us a sign
มึงได้ยินสี่คนเลยเหรอ
ได้ยินได้ยิน
กูก็ได้ยินในชิบหาย
โอ้ยสัตว์นึกว่ามีกูคนเดียว
Show yourself
แล้ว
Hello
กูอยู่ลึกสุดด้วยเมื่อกี้
ชื่ออะไรนะ
แห่ยกแก๊งไอ
แม่
ซู
สัตว์
งรอดทั้งคณะเลย
ซาน where are you
ซูซานบราวน์ซูซานบราวน์
ซูซานบาว อุ้ยอ๋อตกใจเกลือยตองไอ้เกลือยชิว
เกลือชิกูเกลือเราเกลือเรา
ซูซานบราวน์อ่ะ <laughs> ปิดประตูแห่ไอ้เหี้ยโคตร
แม่
ประตูแห่
เกลียดเลย
งปิดประตูโอ้โหเอาเรื่องนะเนี่ยบอกเลยว่า
อีกแล้วและแห่หมู่คณะเลยเมื่อกี้
มึงเล่นทั้งหมู่คณะ
เอาเรื่องนะ
ตกใจเลยงง
เลยนะ
ดุที่ไหม
เลย
เฮ้ยมึงลืมขโมยของกันป่าวะ
โอ้เมื่อกี้ไม่ทันขโมยแล้วโดน
เดี๋ยวดิมา ขอ
เดี๋ยวพึ่งดิ
แห่ไปอ่ะ
ตั้งสติก่อน
ตั้งสติก่อนแป๊บนึง
เหี้ยแม่งแห่อัดแล้วปิดประตู
ไม่แห่อัดสี่เลยอยู่สี่ก็ สี่ก็สี่สี่ครับมันบอก
เฮ้ย freezing freezing freezing
ซูซานบราวน์ หนาว Are you cold ซูซานบราวน์ไหนบอกเล่นงานคนแยกเดี่ยวเหี้ยแม่งเล่นพร้อมกันสี่คนเลย
ซูซานบอกกูต่อให้ 4-1
บางทีก็เชื่อคำอธิบายไม่ได้
มาแล้ว
Baby shark จึ๊ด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 
บท สวดชิว
ไอชิวมึงเข้าไปในบ้านดิมึงจะอยู่ข้างนอกทำไม
เข้าดิ
ยี่ก็อยู่ข้างไอ้เบ ย์
Baby shark
Baby Shark ซูซานเบาเบาเบาอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูเว้ยดูเว้ย
5ขีด5 ขีด
เหี้ย เรียกทีขึ้นทีเว้ย
ซูซานเบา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 
<laughs> อย่างนี้
เบาเบาเบา
มีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ
เออแล้วกูจะเข้าไปดีไหมเนี่ยมึงเรียกกันอย่างเงี้ย
Come on guys
ตากล้องไม่กล้าตั้งเลยเหี้ย
ซูซาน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 
เฮ้ยมึงหยุดก่อนได้ไหมเนี่ยเหี้ย
กูเริ่มสั่นแล้วบอกกูเริ่มสั่นแล้ว
เดี๋ยว
ตากล้องไม่กล้าเข้าแล้ว
เข้าไม่ได้เลยเพื่อน5ขีดตลอดเลย
มึงเข้าเป็นเพื่อนกูกันหน่อยได้ไหม
ตากล้องไม่กล้าเข้าแล้วเนี่ยไอชิบหาย
กูไม่กล้าตั้งเข้าเนี่ย ไอ้เหี้ย
มากูเข้าเป็นเพื่อนมาเฮ้ยมันเหยียบเกลือแล้วนะเกลือถงหลักเหยียบละ ซูซานบราวน์
มี UV ไหม
เออ UV อยู่ไหนอ๋อกูมี มันปิดประตูทีนึงเนี่ย ไม่เห็นนะ
เอาสมุดไปกลางๆห้องหน่อยไหม
ไว้ตรงนี้แหละ
โอเค
เห็นง่ายดิ ไม่เห็นไม่มีลายนิ้วมือ
ไปอ่ะพร้อมละ
เฮ้ยลายนิ้วมือมี
ไหน
ตรงไหน
มันแตะสวิตช์ไฟนี่ไง โอเค ได้ละครบละหลักฐานครบละทีนี้เหลือแต่ quest
โอเค
จะทำกันไหม
กูเก็บเคสเรียบร้อยแล้วกูถือขวดเหล้ามาแล้ว
Fingerprint Banshee ว่ะโยนกางเขนใส่แม่งได้เลย Banshee กลัวกางเขนมาก
ก็กางเขนอยู่กลางห้องอันหนึ่ง
โอเค
อ๋อมันเลยไม่ออกใช่ไหม
ชิวเอาBaby Shark แบบทำนองซูซานบาวแบบที่โน้ตร้องสิ
เออ Baby Shark ซูซานบราวน์ที่เปลี่ยนเนื้อ
เออ
ซูซานบราวน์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 
เบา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  เอาเลยชิว
ดู
เมื่อกี้มัน 5ขีดเลยอยู่หน้าบ้านเนี่ย
เหี้ยเหมือนเห่า เหมือนเป็นหมาเลยเหี้ยบ้าบ้าบ้า เชี่ยหอนยังเข้า
ซูซานบาว come here
โอ้ย
Give me a sign
เหี้ยนี่แม่งตั้งใจเห่ามาก มันไม่ตอบอ่ะ
It's Susan เหรอ
อีซูซานอีสัต มึงกดปิด spirit box ได้ เลยไม่ต้องใช้
What does the fuck say?
ดิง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  ก็ตีผีมันทุกบ้านจริงๆทีมงานเราเนี่ย
ลองกังนำสไตล์มั้ย
เขาไม่ต้องปรุด
โอปากกังน้ำทราย
โอป้ากังนำสตวย
อบ
หัวใคร
อบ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 
โอบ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 
ไอ้ ร้องเป็นกบเลยสัตว์อบอบอบ โอป้ากังนำสไตล์
ยามเข้าเดือนหกฝนก็ตกปั๊มปั๊ม
ฝนก็ตก ผม
มันจะฟังออกไหมว่าภาษาไทยเอาภาษาอังกฤษจัสตินบีเบอร์ดิ วันนั้นผู้หญิงมันน่าจะชอบจัสติน
เบ
Baby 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 โม
Baby Baby Shark เอ้ย
ชาก
เดี๋ยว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  เล่นจัสตินนี่ติดลิขสิทธิ์ป่ะเฮ้ย
เอ้ยก็อย่าร้องเหมือนนักดิ
เออ
Baby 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 Shark
บีชาก
ผสมกันมั่วเลยสัสมันไม่โกรธวะ มาเดี๋ยวกูไปช่วยร้องหน้าบ้านดีกว่ากูไม่ดู
มัน
ซู
กล้องละ
เอือมแล้วล่ะ
ซาน
ว่ามันเอือมพวกเราแล้วล่ะ
ซูซานบาว Where are you? Show yourself.
กราฟผีแม่ งนิ่งมาก
Give us a sign. Give me a sign. ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายขวาซ้าย
โยโย่
ซ้าย ขวา
Yo yo.
ซ้ายซ้ายซ้าย ขวา
Everybody put your hands up.
Put your hands up.
หรือมันชอบเมทัลวะ
อ่ะเบปุนเพลงเลย ตามมึงละ
ตอบป่ะ ไม่ตอบไม่ตอบ เฮ้ยเฮ้ยมาเว้ยมาเว้ยเบสเอ้ย
เฮ้ยเชี่ยม้าด้วย
ห้าแล้วห้าแล้วห้าแล้ว
เฮ้ยเมทัลเว้ยเมทัลเว้ย
ไปชอบเมทัลว่ะเยสเดอร์
เบเบมึงอยู่ในบ้านเบประตูปิด
อ๋อวันนี้เป็น
กูอยู่
มึงเข้าเลยนะเบมึงถอยมาหน่อย
เฮ้ยเข้าไปกูก็ตายดิกูพีไปแล้วทีนึง
เอ้ยถอยมาหน่อย
ไอ้ต๋องก็อยู่ไอ้เบก็อยู่
เนี่ยมึงเหลื่อมประตูหน่อยมึงเหยียบธรณีไว้เออ
เหยียบพอนี้เหยียบพอนี้ไว้มันกระเด้งออก
พอมันปิดมันจะดีดเราออก หรือมึงชอบ Disturb มา Disturb
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มึงแห่ใส่กูอะ ซูซาน try again please do it again hit me baby one more time
แฮ่ <laughs>
come on หรือว่าชอบ Limp Bizkit ไหม Keep rolling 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 rolling
โลลิโลลิโลโอ้โหไม่ได้ฟังนานมากเลยเพื่อน
เก่าสัสๆแต่ละเพลง
โคตรเก่า
Linkin Park ต้องมาแล้ว Linkin Park
Linkin Park I try too hard and got so far ไม่เอาโซฟาดีกว่าขอเป็นเตียงแล้วกัน
นอนไม่สบายใช่ไหม
บอกว่าอย่าขอหมอลำ
ไอ้เชี่ย
เฮ้ยไม่ใช่
เอ้ย
นี่มาซะ
แล้วคนละเพลง
มึงมาซะไทยเลยสัตว์
ขอกลางบ้านขอกลางบ้านหนึ่งท่อน
อะไรดีวะ มึงชอบอะไรดีเดี๋ยวกูไปร้องกลางบ้านเลยนะ
เดี๋ยวเข้าเป็นเพื่อน
เอาละ ไม่ตอบ
ว่ามันเดินอยู่ชั้นสองแน่เลยอะ
บอกว่าอย่าไอ้เหี้ยนชิวมึงทำกูเคิมตาม
เออเนี่ย
Show yourself ล่อแม่งหน้าบ้าน
เฮ้ย
รอตรงนี้เลยเนี่ย ซูซาน
ไฟกระพริบนะ
โอเคกระพริบ ซูซานบราวน์ ซูซานเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่อันนี้ ไอสัตว์เพื่อนเพื่อนนี่แหละ
เขาปิดประตูกูอะ โอเค
ซูซานบราวน์ซูซาน
ซูซานบาว where are you
Baby shark ตึ๊ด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 
หาทางหนีที่ไล่ไว้ก่อนเว้ย
ไม่ตอบ ไอ้เชี่ยชิวแม่งไปทางออกอีกอะ
เออ
เอาออกมากันทำไม
ซูซาน Come on ซูซาน
โอ้
สรุปเราจะออกมาข้างนอกกันจริงๆเหรอ
อยู่ข้างในดิมาข้างในกันดิอยากเห็นผีอ่ะ
ก็มันเดินทะลุไปทะลุมาได้นี่หว่า
ไปซูซานซูซาน come on กูขโมยแก้ว
หยิบไม่ได้อะ
สุสานเปล่า
ลึบ เฮ้ยกูรู้แล้วทำไมไม่ออกเป็นเพราะเรายังไม่ได้ขโมยของมันไง
ทำเฮีย เอ้ยไปขโมยขโมยขโมย
เออจัดมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยมันล่ามันล่ามันล่าโน้ตอยู่นอกบ้าน
ไอ้ผีเด็ก
เฮ้ยเฮียถ่ายได้ป่ะถ่ายได้ป่ะ ถ่ายติดไหม
กูกำลังจะหยิบฟักทองกลับบ้านเลย
โอ้กูอยู่นอกคนเดียวเลยมึงปิดขังกูเฉย
ซูซานบาว
ก็มึงจะถ่ายไม่ใช่เหรอ ก็กล้องอยู่ที่มึง
กูกำลังจะหยิบ
เฮ้ยมางั้นกูพีชีพเองมา
ฟักทอง
เฮ้ยมึงพีเลยเหรอไม่ต้องพีไม่ต้องพี
อย่าเพิ่งชี้ดิ
ไม่จำเป็น หนีได้ก็หนี
ซูซานบาว Where are you ไม่ใช่เสียงเดินหน้าบ้านนะ
ลองเปิดไฟหลบดีกว่าดูดิว่าหลบได้ปะ
โอ้โห
ไอเชี่ยอยู่กัน 3 คนเลยสัตว์คุณนึกว่าอยู่คนเดียว
ไอชิว
ยังไม่ลงยังไม่ลง
โอเคลงแล้วลงแล้ว
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ขำไม่ต้องเต็มหน้ากูเลย
ไม่ถ่ายไม่ติดวะต๋อง
ฮะ
ถ่ายไม่ติดเหรอ
ก็มันกระพริบพอดี
โอ้เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวกูไปเอากล้องมาด้วยดีกว่า
อยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ในครัว
อยู่ในครัว
คุณว่ามันอยู่ไหนวะ
เชี่ยหลบห้องเดียวกันหมดเลยไม่ได้นัดหมาย
อยู่หน้าบ้าน
ที่เห็นกูนิ่งๆนี่กูช็อกนะมันวิ่งเมื่อกี้
เออผีเด็กอีกแล้วผีเด็กน่ารัก
เฮียวิ่งอย่างเร็วเลยสัตว์บึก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 
กูเกลียดผีเด็กตรงเนี้ยแหละมันวิ่งเร็วอ่ะ
อ่ะโยนของมันทิ้งไว้นอกบ้าน
เราไปหยิบสเปร
เฮ้ยเอา
เฮ้ยปิด
ย์มา
อีกแล้ว
อีกแล้วปิดอีกแล้ว
เอ้า
ปิดอัดหน้ากูเลยเฮีย
ไม่ให้กูเข้าอีกแล้ว เบระวังเบระวัง
ระวังอยู่
กูโยนสเปรย์เสร็จมันปิดบ้านเลย
เออ ไอ้ตองเต็มไทยเต็มหนี
เฮ้ยมันวิ่งลงมามันวิ่งลงมาเบระวังเบเงียบ เงียบเงียบเงียบ
ไม่กูไม่กลัว
โอ้โห
มันอยู่ตรงไหนกันอ่ะ
กูตายเป็นเพื่อนในตองได้เลยมา อยู่เนี่ยอยู่หน้ามึงเนี่ยชิวกูรอปิดประตูให้ตองนะมึงหลบก็มาห้องเดิมได้เลยนะ
มันไม่มา
อ้าวไม่มาเหรอ
ซูซานบาว
กู standby ให้แล้วตอง ถ่ายเสร็จปุ๊บวิ่งเข้าห้องกูปิดประตูให้
เสียงไม่ได้อยู่หน้าบ้านนะ
ไม่วิ่งมามันขึ้นชั้นสองอ่ะ
อ้าว อ่ะเดี๋ยวรอมันเลิกทันเราไปรอมันหน้าบ้านเหมือนเดิม สุสานไม่มาว่ะ
สู่ซานเบ้าชัดชาดดดดด
เบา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 ตึ๊ดตึ๊ด
ร้องเพลงเรียกไอชิวมึงร้องนี่คาถามึงอะได้ผล
เฮ้ยมาแล้วเบ๊ปิดประตู
เข้ามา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 ปิดละ ลบ ถ่ายติดปะวะ
มันเลิกล่าแล้วเลิกล่าแล้ว
เลิกแล้วเลิกแล้วถ่ายติดปะต๋อง
มันมองไม่เห็นพอดีอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
อะไร
อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้านกี้หัวใจโน้ตเต้นตึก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 
ไปผ่านปะ
มันเป็นมุมมืดพอดีอะเบเมื่อกี้
กูออกประตูหลังก็ได้ไว้สัตว์
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ออกประตูหลังนะออกประตูหลัง
ออกประตูหลังดีกว่าเออใช่ใช่ใช่ชัวร์สุดละ ไป
มันตึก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 อยู่กับหน้าโน้ตตรงหน้าบ้านนะเมื่อกี้
ไอ้เชี่ยแม่งออกหน้าบ้านไม่ได้ละ
ออกหน้าบ้านไม่ได้
ดุขึ้นอย่างเห็นได้ชัดว่ะ
หวงหวงหวง
เป็นเพราะเราปิดไฟด้วยแหละ
ซูซานบาว where are you show yourself
ถ้าเปิดไฟก็
โน้ตสมองเหลือคนละ
จะถ่ายง่าย
ซูซานอุ้ยมาแล้วกับพี่ไฟอีกแล้วอยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้าน
เท่าไหร่อะ เอา
มันตามพวกเรามาหลังบ้านไง
ออกเร็วออกเร็วออกมา
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
อยู่ตั้งนานละ
come on
เฮ้ยมึงอย่าเข้าไปเยอะมากต๋องเมื่อกี้กูโดนดีดเข้าไป
เด็ดเด็ด
นั่นไงเอาละเอาละ ซูซานซูซานหน้าต่าง
โอ้ยไม่เห็นน่ะ
นี่แน่นี่แน่หน้าต่างหน้าต่างไอ้สอง
นี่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 
ซูซานซูซานซูซาน come on I'm here I'm here
ซูซานหน้าต่างหน้าต่างซูซาน window
window window I'm at the window ซูซาน
ฮัลโหล window window show me window
I'm at the window ซูซาน fuck you
ฮัลโหล
Fuck you ด้วย
ไอ้เหี้ยนี่เราอยู่สวนสัตว์เหรอ
Fuck you
fuck ซู ซาน แม่ง ไม่มาให้ไทย
Fuck you very much มา อยู่ไหนวะ เงียบเลยเพื่อน
ไม่มา มันฮอนนะแต่มันไม่มา
เออ
Window window
ต้องรอมันหลายๆรอบรอหลายๆรอบ
FBI open up เลยไหมถีบประตูเข้าไปในบ้านเลยเพื่อน
FBI open up โน้ตมึงขโมยกระป๋องอะไรกย15
เออโดนไปเห็นในห้องครัวมาหยิบอันเนี้ยมาผีไม่กัดเลย
ทำไมสมองไอ้โน้ตมันอยู่เยอะจังวะ
ยังไม่โดนยังไม่โดน
โน้ตมันอยู่นอกบ้านมันยังไม่โดนไงเราโดนกันเยอะ
พวกเราสามคนนี่เดี๋ยวคนละ10เองนะ
ซูซานไอ้โน้ตมึงเข้าไปทำไม
เผื่อมาหามันไง
ไปเปิดไฟเออไหนๆมึงเข้าไปแล้วไปเปิดไฟห้องนู้นดิ
เฮ้ยมันเปิดเองมันเปิดปิดเอง
ไม่ใช่มึงไปเปิดไฟในห้องกระจกหน่อยจะได้ถ่ายเห็นง่ายๆที่เราไปยืนกันน่ะ
ห้องกระจกอันเนี้ยเหรอ
ไหนๆมึงก็เดินเข้าไปแล้วก็
ห้องเมื่อกี้ใช่ไหมห้องด้านซ้ายใช่ปะ
เออ ลงไปเลี้ยวซ้าย
โอเค
ซูซานบราวน์ kill ไอ้โน้ต please
Come on
kill vcartz please
bye bye เรียกเลยเราจับลูกบิดค้างไว้ให้
แม่อ้าวเหี้ยตกใจ แม่เลยเหี้ย
ไม่ใช่แมรี่ เฮ้ยดุแล้วดุแล้ว
มันล็อกอ่ะ มันจับลูกบิดค้างไม่ได้
แม่งเอ้ย
ไอ้ตองติดอยู่ข้างในเหรอ
ไม่ติดไม่ติดกูถอย
ไม่ติดไม่ติด
เดินมาเรียกปุ๊บมันปิดบ้านใส่เลย
มาพอดี แม่งตึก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 เลยเมื่อกี้
มันไม่อยู่หน้าบ้านด้วยซ้ำเนี่ย
ไหนว่าไม่ล่าไอ้ห่า กินยายังล่ากูอยู่เลย
มันล่าคนอื่นมันนับคนอื่นไง
คนอื่นเลยใจกูเต้นไอ้ใจกูเต้นตึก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 เลยเมื่อกี้
ดูนะดูนี่
เดี๋ยวไม่เบ
ไม่เจอว่ะ
แม่เลย window กับเมีย
ห้องหลักแม่งยังไม่มาเลยอะ
Come here come here
ปะกูขึ้นชั้นสองซูซาน come on come on
ซูซาน come here
ซูซานบราวน์
follow me
follow กูแล้วจะรุ่งโชติช่วงชัชวาล เปิดไฟ ซูซานบราวน์
ห้องซักรีดที่เดิม
แอบไหนดีวะ ห้องซักรีดเลย
ซักรีดไงเพื่อน
กูแอบ master bedroom ดีกว่า กูหาที่แอบรอไว้เลย เปิดไฟไว้
อ๋อคือ
ตูซัน
จะถ่ายรูปใช่ไหม
ใช่ใช่ถ่ายรูป
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วไปดักถ่ายชั้นล่างปะเฮ้ยมาแล้ว
ถ่ายได้ไหม
มันไปหามึงอ่ะเฮ้ยใครโดนวะใครโดนวะ
เรียบร้อยกูโดน
ไอ้ต๋
อ้าว
ถ่ายได้ไหม
องไอ้ต๋องเอาไอ้ต๋อง
มันเลื้อยผ่านหน้ากูไปเอาไอ้ต๋องเหรอ
เนี่ยยืนอยู่เนี่ยยืนอยู่เนี่ย
ถ่ายดิถ่าย
นี่ไงยืนเนี่ย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ไป
เฮ้ยมันยังไม่หยุดไล่เหรอ
เดินตามมันเดินตามเดินอยู่เนี่ยเดินอยู่เนี่ยเดินตามน้องอยู่
เฮ้ยมันเดินไปไหนวะ
นี่เนี่ยกูเดินตามน้องกูเดินตามน้อง
เฮ้ยยังเป็นเงาอยู่เลย เฮ้ยยังเป็นเงาเดินลงไปอยู่เลย
อ้าวน้องหาย
หายไปละไอ้ต๋องแตกว่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผัดกันพีผัดกันพี
ที่แน่ๆกูได้รูปเต็มๆมีใครถ่ายศพไอ้ต๋องมาเปล่า
ได้รูปแล้วแน่นอนเลยชัวร์ ถ่ายแล้วกูถ่ายแล้ว
กูกำลังเดินไปห้องน้ำมาเลย
โอเค
เราพิชิตภารกิจสำเร็จนะครับ
ไม่ต้องห่วงได้รูปไอ้ต๋องมาอย่างสวยไอ้ได้รูปน้องมาอย่างสวยไอ้โน้ตเดินเอาไปฉายจี้ตูดน้องเลยมาเชื่อมาดู
ยอมตายเพื่อภารกิจ <laughs> แม่งไม่งั้นไม่ได้เห็นตัว
ไม่เชื่อมาดูเนี่ยโน้ตเอาดูโน้ตเอาไปฉายจี้ตูดน้องเลยเนี่ย
เนี่ยได้แล้วเนี่ย
ล่าผีแม่งต้องเห็นตัวอย่างนี้
ถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ทั้งทาง Facebook และทาง YouTube นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ